เอาครับพี่น้องก็มึงครับอุ้ย อาดพี่น้องเอ้ยดอกไงครับ สี่หากีเนาะ อืมกำลังงามนะ นี่เด้อครับยุดมังนี้ดอกเดียวโคโลอุ้ยหักซ้ำพี่น้อง อาด อันนี้ปวกบ่นี่ปวกหรือมดนี่
ปวกปวก
เอาสองดอกนี่ก็บ่น้อยเด้อครับเด้อนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอน เขาป่าคือเก่าล่ะครับผมช่วงนี้เห็ดกำลังออก มื้อนี้มากับภรรยา ไปจังไหนมื้อนี้ คิดว่าสิได้อยู่บ่
เต็มตา เต็มตาเต็มตา
อืม กะว่าสิได้เต็มตามันเนาะ
เนี่ย
เอาไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง สิแม่นคือว่าบ่
นั่นเฮ็ดอีหยังเนี่ย
คือเป็นสีแห้งๆเด้ เฮ็ดอิหยังนี่เฮ็ดเบื่อบ่ บรรยากาศ นิ่งๆครับ บ่มีลมบ่มีฝนเลยครับ เป็นเอาเอาคือจังเห็ดปวกสิออกเนาะ ไป ไปลองลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง สิคือบ่ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ เห็นบ่นี่
ว้าว
โอ้ย
อ่ะดอกนี้ก็
เอา สองดอกแรกแหกมันครับ
มีกำลังใจหาแหละพี่น้อง
ตั้งเฮี้ยงกันอยู่ใส่ลายอยู่วัน สังบ่พอจัก สี่หากีเนาะ สองดอกแหกมันครับ เปิดหัวได้สวยครับมื้อนี้ โอ้ยไข่กำลังงามเลย เอา หาเบิ่งดีๆ เอามาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ตั้งอยู่ดอกเดียวโคโลเลยเนาะ โอ
ดอกงามดอก้งาม
ยดอกงามครับ ตอนแรกเขาสิเป็นไข่ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ พอเป็นไข่แล้วก็สิขึ้นมาเป็นดอกจุ่มๆจังซี่ครับ นี่ครับ พอดอกจุ่มๆแล้วถ้าคนบ่มาเห็นก็สิบานครับ บานนี่คือบ่แซ่บแล้วครับ ราคาก็สิถูกกว่านะครับ
มันอยู่น้ำใบใหม่
เขาขายกันเนี่ยดอก ไข่กลมๆจังซี่น่ะโลละเท่าไหร่นะ
นั่นน่ะ
สามร้อยบ่
นั่นเห็ดไข่ มาเบิ่งเห็ดไข่
ใช่อันนี้เฮ็ดอิหยังเนี่ย
เห็ดไข่เห็ดไข่
แม่นอยู่บ่
โอ้บ้านแหละ
เห็ดไข่หรือเห็ดหยัง โอ้ยเห็ดอัน ทั่วไปเนาะ เอาลองเบิ่ง
อืม มันอันนั้นมันใต้แดดพี่น้องเห็ดหนาแหละ
เห็ดนาแลครับ
แต่มันก็แข็ง
ยังโคโลอยู่ ไปเรื่อยๆครับ คือว่าหมดนี่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอุ้ยนี่ดอกหนึ่งนั่น อู้ตั้งโคโมอยู่พี่น้องเอ้ย เออมันเคยออกจังซี่เนาะ โผล่ขึ้นจากใบไม้ก็สิตั้งโคโมจังซี่เลยเนาะ แต่บ่มีคนมาเห็นก็สิบานทิ้งซื่อๆครับ อืมกำลังงามนะ นี่เด้อครับเด้อเขาเอิ้นว่าเห็ดละโงกเนาะ แต่ว่าแถวนี้เขาเอิ้นว่าเห็ด เห็ดไข่ห่านครับพี่น้อง เห็ดไข่ห่านนะครับ พอหน่วยใหญ่ๆมันก็สิคล้ายๆไข่ห่านคืออย่างเขาว่านั่นแหละ
มีอีกบ่ฮะโอ้ฟัง
ไป ส่องเบิ่งดีๆเอ้ามาเบิ่งครับ ย่างมากก็สิพอเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ โดนๆสิพอเทื่อนึงครับ อันนี้เป็นเห็ดละโงกหน้าขาวเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับสะสมเรื่อยๆครับย่างไปเรื่อยๆอันนี้ดอกบานแล้วเด้อครับเด้อ ดอกบานแล้ว ถ้ามาบ่ทันก็สิบานจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
เออมันก็ไม่ได้
คนก็มาเก็บคือกันเด้ออยู่ในป่า เห็นเอิ่นกันแซวแซวอยู่ครับ ถือเสียงไฟมันก็สี่เหลี่ยมพับๆเด้อเห็ดเห็ดละโงกนี่
แม่นบ่ แม่นอยู่
แม่นบ่ นี่
แม่นบ่
บางคนนี่ย่างกายเด้อครับพี่น้อง ย่างเตะย่างกายก็มีครับ
โอ้ดอกน้อย
เอาเคลียร์เบิ่งดีๆ นี่นะครับ ของหายาก ปีหนึ่งออกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ขยันบ่ได้กินง่ายๆนะครับต้องซื้อเขากินเนาะ ไป ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
มันก็สิมีอยู่เบิ่งๆนี่แหละ
อ๋อหม่องไหนมันมีมันก็สิมีกันละ เดี๋ยวตาตาดีบ่ดีเนาะ ไปครับ มา ถ้าบ่สังเกตดีๆบ่เห็นเด้นี่เห็นบ่นี่ครับนี่ โผล่ขึ้นมา อันนี้มันดอกบานแล้วตัวนี้ เนาะจิ้มเอา
อยู่ไส
โทรเอิ่นกันนะพี่น้องอยู่ในป่านี่
ฮะ
อ่ะ
เอาบ่ได้สิติ
ดอกบานครับดอกบาน เดี๋ยวแต่ตาเด้อผู้ใดตาดีก็ได้นะครับ
ได้ได้กูเจ้าเก็บไปเบิดแล้วเนาะมันก็เลยบ่
ไป
มันก็เลยบ่มี
ไปรุ่นเบิ้งครับ
ได้อยู่บ่
เอาครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่น้ำกันเป็นโคเด้อครับเด้อ ดอกบานเจียงเซิงเลย อยากได้แค่คมๆนั่นนะมันบ่มีครับ ส่วนมากครับ ที่เหลือตาคนเนาะ อันนี้ก็สิ ออกมาเดินโดนเติบแล้วครับนี่ น่าจะออกตั้งแต่เช้าครับจนว่าบานแล้วครับ ก็ใส่เวลาคือกันเนาะโซสิบานได้เนาะ ได้ดอกบานดอกจูมผสมกันไปครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มันก็ลีอยู่จังซี่ละเวลาคนยางกายยางผ่านยางไปยางมา เดี๋ยวบ่เห็นหรอกครับแต่บ่สังเกตดีๆเนาะ เห็ดละโงกซุ่มนี่ บางคนเนี่ยฟ้าวครับย่านแต่บ่ได้คนหลายฟ้าวยางไปหาครับ แล้วเลยครับผู้ใดใจฮ้อนครับ ถ้าเฮ็ดต้องใจเย็นๆเด้อครับพี่น้อง ใจเย็นๆคือจังน้ำลวกไก่นี่แหละครับ
ก็ใจฮ้อนมาละ
ใจฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ทันเนี่ย เอา หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ก็สิได้แกงหนึงละ
เริ่มได้เริ่มมาเรื่อยๆครับนี่ดอกนึงอยู่นี่
หึ
เดี๋ยว นี่เห็นบ่นี่มันรียึดไปใบไม้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าบ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเลยครับ เห็นบ่นี่ เนี่ย โอ้ยไผสิเหลียวเห็นนะมันหลีอยู่จังซี่เนาะ ถ้าตาบ่ดีบ่เห็นเด้อ คนบ่เคยหาเนี่ยก็สิบ่ฮู้เลยครับ เอ้า ส่วนมากสิเลื่อยเลื่อยจุ่มไปแล้วครับเริ่ม เริ่มเป็นอิหยังก็เขาเอิ่นเป็นค้อนเนาะ
ใช่
เริ่มเป็นค้อนแล้วเริ่มเป็นค้อนปอนแล้วเขาว่า เอ้า เห็นไปเห็นมามันก็ ม่วนได้แหละเนาะ จากไม่เมื่อยเนี่ยผู้ใดหาเห็ดว่ามาปลาน่ะหาเห็ดเมื่อยครับ แต่พอเห็ดเนี่ยเศร้าเมื่อยทันทีครับพี่น้อง โดยเฉพาะเห็ดปวกเด้อเห็ดโคนครับ ถ้าเลี้ยวเห็นเนี่ยโอ้ยจากสียางมาเป็น หาโลสิบกิโลเห็นหมูหนึ่งเนี่ย หายทันทีครับ เศร้าเมื่อยเลย เอาไปครับไปลุ้นกันเรื่อยๆ สิคือบ่มือเนี่ย ครับพี่น้องมาเบิ้งอันนี้เป็นเห็ดระโงกหน้าขาวคือเก่าครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ ขึ้นอยู่ดอกเดียวโคโลเลย อ่ะพี่อีกดอกนึงพี่ นี่ครับ อีกดอกนึงครับเป็นเห็ด ระโงกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่อุ้ย
ไม่มี
มันมีหลีอยู่แต่ใบใหม่หน่อยเนาะเอานี่ คือมาลียุดบางนี้ดอกเดียวโคโลอุ้ยหักซ้ำพี่น้อง เอ้าบ่เป็นหยังดอกมันดอกบานแล้ว เป็นเห็ดระโงกหน้าเหลืองนะครับเด้อนี่ เห็ดระโงกหน้าเหลืองครับ ไป ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เหนื่อยก็พัก
อืม
เอานี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดระโงก หน้าเหลืองนะครับเด้ออันนี้ ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันครับสองดอกครับ มาบ่ทันมันกับบานเบิด
บ้านก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
บานกับแซบเด้อพี่น้องเด้อเห็ดระโงกนี่ ก็คือเห็ดปวกเด้อครับ แต่เห็ดปวกบานไหนมันสิหยาบครับ เห็ดระโงกบานเนี่ยก็กินแซ่บคือเก่าครับ เอ้ย ตะวันซ่อนนะพี่น้องเนาะ ดอกเหลืองๆ พวกแกงนี่นะครับเบิ่งไปเบิ่งมานี่ เอาบ่เตรียมตาบ่เตรียมตาสองตาเนี่ยสิบ่กลับเด้อครับเด้อ กาว่าอันนี้ให้มันเตรียมตาหน่อยก่อน
คือมาบอกแต่อย่าง
<laughs> ไปครับไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เอาครับพี่น้องก็มึงครับอุ้ย
ดอกไงพี่ดอกไง
อาดพี่น้องเอ้ยดอกไงครับ เบิ่งดีล่ะเบิ่งตีล่ะอุ้ย
น้องไข่บ่เนาะถ้าไข่มันสิจำได้เหนียว
ไข่มันซ้ำหัวเล็กหน่อยบ่ครับพี่น้อง
เพียเพียไข่ปะน่ะ
ปาดแต่อ่อนซ่อนอีกดีป่ะ
บอด
อู้
ขาไหม
กระพัดพอมาเนี่ยดอกนี่ดอกไงก็มูเลยครับนี่ ไม่ได้เคยเห็นดอกไงป้านนี่ครับ คิดเบิ่งไข่มันนะครับเนาะ ดอกซ้ำนี่ไข่ซ้ำใดครับ
ใส่นี่กระต่ายนี่บ่
เอาใส่กระตานี่ละเด็ด
หักเลยเนาะ
อืม เอา
โหดหักเสียงหักเปราะ
ปุ้ย เกือบมันเต็มกระตาครับเฉพาะ ดอกมันนี่พี่น้อง เอาสองดอกนี่ก็บ่น้อยเด้อครับเด้อนี่ อืม คักบ่อย่าจื้อบาดนี่ เอา นี่ละเห็ดระโงก หน้าขาว ของแสบของนัวครับพี่น้อง อาด เศร้าเมื่อยเลยเด้อพี่น้องนี่ เห็นเห็ดเนี่ยเศร้าเมื่อยเลยครับ ย่างมาเป็นชั่วโมงนี่เห็นเห็ดจังซี่เนี่ยโอ้ย มีอีกบ่นะในป่านี่ย่างหาเบิดขึ้นก็ได้ครับ
ไปไปปุ่นข้างหลังข้างหลัง
อยู่ข้างหลังก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อ
เสียงฉันอยู่เจอ
ดูพี่เอาเนี่ย นี่ครับ มันดีอยู่ในป่าเด้อครับเด้อ แต่ย่างมาพอพอดี จ้าเอพอดีเลยครับ เบิ่งสิล่ะ เฮ้ย อย่าจื้อบ่ปัน ดอกบานเบิดแล้วครับ ถ้าดอกจุ่มๆเนี่ยคือสิ งามเนาะ
เห็นอันดอกน้อยๆไหมคุณ
ไหนดอกข้างน้อยก็เอา เอาข้างในนี่เป็นเห็ด ระโงกเหลืองนะครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับอันนี้เห็ดระโงกเหลือง อันนี้ก็แซ่บเพื่อกันครับ อันนี้ดอกหนึงครับพี่น้อง อันนี้ดอกบานด้วยกันครับ
เดี๋ยวนะเสียงมันมันมัน
ดอกบานนะครับเด้อ ดอกบานดอกบาน เอา เฮ้ยขึ้นอยู่ในป่าลึกๆเนาะบ่มีคนมาเห็นครับ มีแต่เฮานี่แหละมาเห็น <laughs> มันคักมันเนี่ย เออไปเคาะเฮียงละหัวมัน
มันอันนั้นแมง
เคาะแม่งออกเอาใส่นี่ก็ได้เอา จะได้เต็มตาเลยเว้ย ปาดแต่อ่อนซ่อนนะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง กำลังหมันกำลังหมัน
เอาไปปุ่นข้างในอยู่
ไปข้างหน้าหมดละ
อยู่ไหมอยู่อยู่
เอาหมันแต่เห็ดละโงกครับอ่ะมือนี้ ยางไปใส่กับพ่อครับ อันนี้กำลังงามเลยครับเนาะ เอ้ย แกงเลยครับเด้อพี่น้องเด้อแกงใส่ใบบักขามอ่อนเด้อครับ สุดยอดของการแกงเห็ดเด้อครับแกงใส่ใบบักขามนี่ อันนี้ดอกบานแล้วครับพี่น้อง ดอกบานดอกบาน
ดอกบ่ค่อยใหญ่
ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะอันนี้เนาะ เป็นเห็ดละโงกหน้าเหลืองนะครับ
เหลือง
บางคนบ่กล้ากินนะครับเห็นมันก็ยังดอกเห็ดตายเบื่อ กินได้เลยครับเด้อพี่น้อง ไป หา หลุดไปเรื่อยๆครับ เอาเห็ดหยังนี่ โอ้ยเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
อืมเฒ่าแล้ว
เอา
แต่ก็ได้อยู่
โดนๆมาพอเท่านึงครับ
เข้ามาบ่ถึก
ดอกง่ายเด้เนาะ
เข้ามาบ่ถึกปลา
โอ้ย
อันนี้ปลามัน
มันเฒ่าแล้วตัวนี้ กินได้ปะล่ะ
ได้หอมห่วยๆเลยนะเฒ่าแล้วมันก็บ่มีหนอนเจาะเลยล่ะ
อืม
มันบ่ได้อันนี้มันใต้แดดแดดแห้งโพด
ดอกง่ายดอกบานครับพี่น้อง โดนโดนสิพอเท่านึงครับเห็ดไข่ เอาไปลองเบิ่ง เพื่อพออีกยัก สี่หาดอกง่ายๆพอได้ปนครับ เอานี่ครับ อันนี้มาพอดอกหน่อยก็เก่าครับ
อืมแต่ว่าดอกจูม
ดอกตูมอยู่ครับพี่น้อง ฝุ่นข้างในกำลังโผล่ขึ้นพุ่นเห็นบ่พุ่น โอ้ย กำลังงามครับพี่น้อง
นั่น
พุ่นดอกในอีกหนึ่ง
โอ้ย
เห็นบ่ เอา ปนแสบขนาดเด้อครับเด้อเห็ดไข่นี่ครับ อันนี้เป็น จูมมันเนาะกีเขาเอิ้นนะบ้านเขาเอิ้นกีครับ กีเห็ดไข่นี่ละกีซ้ำนี่แหละกำลังแสบครับ ต้ม แสบคักขนาดครับเห็ดไข่นี่ยำปดๆเลยล่ะครับ ถ้ามันกีปนกับหอม สุดยอดครับอาหารสั่นยอดอยู่ในป่า ก็คือเห็ดนี่แหละครับพี่น้อง ไป ไปลุ้นน้ำกันครับ อุ้ยเบิ่งพี่น้องเว้ยเบิ่งพี่น้อง สามดอกนี่ครับ
แห้งแห้งบุกแห้งออก
มาอยู่จุ่มกันจังสิครับ ปาด อันนี้ปวกบ่เนี่ยปวกหรือมดเนี่ย
ปวกปวก
เคาะเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ อย่าให้มันเข้าบ้านครับคันมันได้จอ
อืมแข็งปวกเลย
ไม่เนี่ย อุ้ย อ่อนซ่อนครับพี่น้องเอ้ย เอาวางไกลๆอย่าวางไกลหลายบวกปวกสิขึ้น เบิ่งทีละครับพี่น้องอุ้ย ทำนี่กับปนพ่อปนอ่ะเด้อครับเด้อ เอา อยู่น้ำกันสามดอกสามนมสามมุมเลยครับ อืม อ่อนซ่อนนะพี่น้องเบิ่งทีละ อุ้ย ไป ไปรุ่นเบิ่งครับ
มีบ่
เรื่อยๆปาดมาเบิ่งดอกนี่ครับพี่น้อง
ไปดูไปนี่
อู้ กีไงครับ นี่ทีละทอกระปั่นเลยตัวนี้ เอากินมาเลย
อันนี้หากสิอยู่ลึก
หากลึกบ่นี่ เออ กำลังปนแสบเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่อ่อนซ่อนแห้งครับ
ก็บ่ลึกปานใดดอก
ปาดดินมันออกดีๆ ไปหอดบ้านจังบ่ได้ปาดครับ มีการเคาะหัวพร้อมเอ้า ดมเบิ่งแม่นบ่
จักบ่ได้กินแล้วบ่
จักพะนะวะบ่ได้กินบ่แม่นแม่นละบ่ เอา ไปต่อครับพี่น้อง ผุ่นดอกหนึงน่ะตั้งโคโมอยู่เห็นบ่นั่น
ไป
นี่ อุ้ยหลีแต่ใบไม้พี่น้อง เบิ่งทีละขาวยุ่มพูนเลยครับ อู้มาสร้างว่าดิ อู้มาหลีอยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง
มีอีกบ่
โผล่จากใบไม้ขึ้นเลยครับ
โอ้คนก็สร้างมาเห็นเนาะ
เบิ่งทีละเอ้ย ถือแกบ่ยเสือหลายเด้อครับนี่เห็ดไข่นี่ เดี๋ยวสิล้าง ดีๆแล้วก็อบไปแช่ตู้เย็นไว้ทาเด้อพ่อใหญ่เสือเด้อ ที่พอครับ คนหยังก็มักเห็ดไข่ครับเห็ดไข่เนี่ย ปนแล้วครับมันเล่ามัก ไป หาเพื่อพอครับมื้อนี้เห็ดไข่ เอาอันนี้มาเบิ่งเห็ดผึ่งเขาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สองดอกอยู่ตัวนี้
เห็ดผึ่งเขาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นเห็ดผึ่งเขาหรือว่าเห็ดผึ่งหวานนะครับ
เอาดอกน้อยๆก็เอา
คนไทยเขาเรียกเห็ดผึ่งเขาบ่
เห็ดผึ้งข้าว
เห็ดผึ่งข้าวนะครับพี่น้อง ว่าหันเห็น ดอกหนึ่งครับ พุ่นอยู่ไสล่ะ
จ้ะล่ะ
นี่ซองเบิ่งอยู่ข้างใต้นี่ ขามันถือแสงไฟมันสีเหลี่ยมพับๆเด้อพี่น้อง เห็ดผึ่งเขานี่ครับ ถ้าหายามมื้อเว้นนี่สิบ่ค่อยเห็นครับ ยามมื้อเว้นนี่มันสิสีกลมกลืนคือยังใบไม้เด้อครับเด้อ
มันเริ่มอันนี้แล้วล่ะมันเริ่มกระแดง
พอกลางคืนเนี่ย ถือไฟครับ เหลี่ยมพับเลยครับพี่น้อง หาง่ายอยู่ครับเห็ดผึ่งเขานี่ ของแซ่บด้วยกันเด้อครับเด้อพี่น้องโลละสามสี่ร้อยครับ เอา นี่มานเบิดสุเห็ดสุยาง
นั่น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 มันน่ะ นั่นน่ะ
ทั้งเห็ดระโงกเห็ดผึ่งเขาเห็ดไข่ แม่นตัวนี้ ถ้าได้ออกก็อยู่น้ำกันหลายดอกอยู่เลยครับนี่ พอเป็นยุ่มเป็นยุ่มครับ เอานี่ เห็ดผึ่งเขาพี่น้อง ไป ไปลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งดอกนี่พี่น้อง เห็ดผึ่งเขาครับ เอ้ย ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่เนี่ยครับ
มันมีมือบ่
ออกอยู่ดอกเดียวโคโลเลยพี่น้องเอ้ย เออได้หงายท้องเบิ่งเนี่ย
งามงามบ่ได้อันนี้ได้นี่นี่กำลังดี
บ่ทันเน่ามันบ่
บ่พูด
บ่ทันเน่าครับพี่น้อง แข็งโป๊กเลยครับอ้าว
หาไปหามาก็สิได้เต็มกระตาแหละกระตามัน
เต็มกับตาแล้วครับพี่น้อง ไปไปลุ้นน้ำกันอีกครับไปครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พอสมควรแหละครับ
ก็เห็นถามไม่มี
ย่างมานี่ก็ สามสี่ชั่วโมงได้อยู่ดอกครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องเนาะ กะว่าสิได้จักสองตาเต็มๆนะครับเอามาเบิ่งดูเป็นยังไง
ถามไม่หมด
สองตาเต็มๆนะครับ นี่ตาหนึ่งเต็มๆครับแต่ว่าตานี่มันบ่เต็มครับพี่น้อง มันตาใหญ่เนาะเบิ่งใส่กันนะครับนี่ ส่วนมากก็สิได้ก็คือสิมี เห็ดละโงกนะครับเด้อเห็ดละโงกอยู่ข้างล่างครับ ถัดมาก็สิเป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง ต่อจากเห็ดไข่มาก็สิมีเห็ดผึ่งเขาเด้อครับเด้อ เห็ดผึ่งเขาแล้วก็มีเห็ดนาแดง เห็ดทั่วไปนะครับรวมๆกันแล้วก็สิรวมๆประมาณจัก สามโลได้อยู่ดอกครับพี่น้อง ไปโอเคครับ ได้เวลาสมควรแล้วก็ ขออนุญาต ลากลับบ้านนะครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กดซับตะไคร้ให้นำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่มาพอกันใหม่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ